ไม่เคยกัดใครใช่ไหม
อาจจะแผลแรกก็ได้
อุ้ยหางดอกด้วย
ฮะ ไอตัวเนี้ย เป็นสีที่แบบว่าผมได้คำแนะนำมาจากอินโดนีเซียเวลาเราทำม็อบประกวดนะ
โอ้โหโคตรเท่ ครับ สวัสดีครับผมน้องไปเรื่อยเปื่อยครับเนื่องจากเมื่อคลิปก่อนๆนะครับเราได้เอาน้องอีเห็นมานะครับ2ตัวจากที่บ้านผู้ใหญ่นะครับที่บ้านปงธรรมจังหวัดลำปางนะแล้วก็พี่นนท์เช็คแล้วนะครับเขาเป็นตัวเมียทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นพี่นนท์ก็เลยเอ้ยเดี๋ยวอนาคตไหนๆก็เลี้ยงแล้วเนาะเดี๋ยวเราหาตัวผู้มาอีก1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสั่งที่ไหนไม่ได้เลยนะครับนอกจากที่ฟาร์มนี้ครับผม The Mass Farm นะครับผมที่จังหวัดยะลาที่เราเคยไปถ่ายคลิปกันแล้วพอดีนะครับพี่เขาแวะมาที่นี่ ที่บ้านเราเลยนะครับมาส่งให้ถึงมือเลยและตอนนี้น้องมาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปด้วยกันดีกว่าครับผม มาแล้วน้องอันนี้เป็นคอกเดียวกันไหมครับเนี่ย 3ตัว
คอกเดียวกันฮะ
คอกหนึ่งเขากี่ตัวครับ
ประมาณ3-4ตัวครับพี่
อย่างนี้เวลาเราเอาออกมาป้อนเนี่ยเราต้องเอาออกมาตอนเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ1 เดือนครับพี่
นี่เป็นธรรมดาเนาะพอเวลาน้องแบบตื่นเต้นก็จะอึ
ใช่ฮะ
ไม่มีฉกใช่ไหมครับ
ไม่มีฉกครับ
คือถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยก็จะไม่ฉกเลย
ใช่ฮะ อยู่ที่เราให้ความสำคัญมันด้วยเพราะว่าถ้ามันเจอเรามันรู้สึกปลอดภัยมันก็ไม่ฉกนะแต่ที่ฉกมันรู้สึกระแวงนะ
พวกฉกๆเนี่ยแก้หายไหม
บางตัว
ต้องใช้เวลา
บางตัวต้องใช้เวลา
ใช่ต้องใช้เวลาใช้คำว่าบางตัวฮะ
มีเทคนิคแล้วก็ใช้เวลาอยู่
ผมลองให้เขากินพวกอาหารหมูนมอ่ะโอ้โหชอบอ้วนตึบเลย
ได้หมด
เพราะมันก็มีส่วนผสมของนมอะไรไซส์นี้ยังต้องกินนมเพิ่มไหมครับ
จริงๆถ้าผมเลี้ยงเองนะนี่คือไซส์นี้ก็จริงๆอยากนมแล้วแต่ว่าเอามาให้เผื่ออยากป้อน
วันหนึ่งก็ป้อนเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อันนี้
สองรอบ
สองรอบค่ะเช้าเย็น
สองรอบ
อ๋อเช้าเย็น
มันร้อง ก็ป้อนนะ
เพราะว่าให้กินอาหารด้วยไง
อ๋อ
ช่วงนี้จะเริ่มทิ้งนมแล้วก็กินวันละมื้ออะไรแบบเนี้ย พี่คนล่างนี้พี่
อ๋ออย่างนี้ได้ไม่เป็นไรเนาะ
ใช่จับตรงโคนฮะหลักๆจับ
ใช่
จับโคน
ตรงโคนหางมันถ้าจับตรงปลายมันจะเจ็บจับตรงโคนใกล้ก้นมันไม่เป็นไร
อ๋อ
ถ้าตัวผู้มันจะเป็น
เนี่ย เออ
อ๋อ
ขีดตรงอย่างนี้แล้วก็มี
เป็นขีดขีดแล้วก็มีเนี่ย
มีไข่
ลูกไข่ฮะ
ไข่อ่ะ
นี่นะครับจากผู้เลี้ยงนะครับดูนะครับที่แขนนะครับ
ใช
ส่วนตัว่เมียจะเป็นอย่างนี้ฮะ
<laughs> ทั้งนั้นเลย ตัวเมียจะเป็นอย่างนี้
มันจะเป็นตุ่ม นิดเดียว
ปึ๊บปึ๊บ อ๋อใช่เลย
นะฮะ
และอย่างนี้ต้องนานแค่ไหนเขาถึงจะพร้อม ปีกว่า2 ปี
แล้วแต่ความสมบูรณ์พี่
แล้วแต่ความสมบูรณ์
ใช่แล้วแต่ความสมบูรณ์แล้วแต่โครงสร้างพ่อแม่
ครับ
ถ้าจากตัวป่าเนี่ยจากที่คุยมากับพวกที่เคยเลี้ยงฮะก็ประมาณปีครึ่งถึง2
ครับ
ปีแต่ถ้าในที่เลี้ยง ตามสถิติที่ผมคุยกับพวกต่างประเทศด้วย10 เดือน
10 เดือนอันนี้คืออย่างไวสมบูรณ์
ใช่อย่างวัย10 เดือนเพราะว่ามันอยู่ที่โครงสร้างแล้วโครงสร้างแม่มันใหญ่แล้วมันกินสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็10 เดือนผสมได้แล้วก็ลูกมันเหมือนมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนมันแม่มันยังเด็กไปฮะ
มันยังไวไป
ใช่ฮะเหมือนเด็กไป
อย่างนี้เราถ้าเราเลี้ยงเนี่ยเราแยกกันก่อนไหมแล้วก็สักปีนึงค่อยเอาใส่หรือว่าสามารถเลี้ยงรวมกันไปได้เลย
จริงๆเลี้ยงรวมกันได้เลยนะพี่เราแยกเฉพาะตอนมันติดสัตว์พอมันติดสัตว์เนี่ยถ้าสมมติอายุมันยังไม่ถึงเนี่ยเราต้องแยกพี่เพราะว่าป้องกันการที่แบบมัน
เลี้ยงรวมไปเลย แล้วก็แยก มีลูกก่อน
มีลูกก่อนคลอดไม่ออกมั่งอะไรมั่งซึ่งตอนนี้ปัญหาค่อนข้างเยอะในทีมงานที่เขาเลี้ยง
ครับ
ประมาณนั้นฮะ
ลูกค้าบางทีเขาโทรมาถามบ่อย
และ อ๋อ
คลอดไม่ออกส่วนมาก
คลอดไม่ออกก็ต้องพาไปผ่า
ใช่คลอดไม่ออกต้องผ่าฮะส่วนใหญ่เสียลูกบางทีก็เสียแม่แล้วมันทำให้คนที่แบบว่าเลี้ยงแล้วพอเขาเจอปัญหาเงี้ยเสียใจเลิกเลี้ยงไปเลย
อ๋อ ครับ เดี๋ยวท้อนะ อืม
รับไม่ได้
ครับอาการติดสัตว์มันเป็นยังไงครับถ้าสมมติเราเลี้ยงรวมกันอย่างเงี้ยเราจะดูออกยังไงครับ
ใช่ คือหนึ่งหลักๆเลยฮะมันจะกินอาหารน้อยลงฮะ
ทั้งผู้และเมีย
แล้วมัน ทั้งผู้และเมียฮะมันจะกินอาหารน้อยลง
อ๋อ ครับ
แล้วก็มันจะมีเสียงในคอบางทีก็เดินแบบเหมือนหมุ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 นในกรงฮะกระวนกระวาย
ตัวเนี้ย
เหมือนเครียดอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันเครียดใช่ประมาณเนี้ย
อ่าอยากจะออก
ใช่ประมาณนั้นฮะ บางตัวเวลาติดสัตว์อาการหงุดหงิด
ครับ
เยอะแต่บางตัวก็จะนิ่ง
อ่า
มันจะไม่เหมือนกัน
อาจจะดุ
อาจจะดุหรืออาจจะนิ่งไปเลยก็มีแต่ว่าหลักๆที่สังเกตได้ง่ายสุดคือกินอาหารน้อยลง
ครับ อืม
ประมาณ3-4 วันถึงอาทิตย์หนึ่งฮะแล้วจะกลับมาเป็นลิงเหมือนเดิม
<laughs> อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนเขาเอาไปเลี้ยงเนี่ยถ้าตัวเดียวอะมีอาการติดสัตว์ไหมตัวเดียว
มีครับ
มีเหมือนกันถึงเวลาก็เป็นเลย
มีครับ ถึงเวลาก็เป็นฮะ ถามว่ากี่เดือนติดสัตว์เร็วสุดผมเคยเจอ4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนติดสัตว์เอาไปทำหมันได้ไหมกลัวมันจะเครียดจริงๆอีเห็นไม่ใช่สัตว์สังคมฮะมันเป็นสัตว์สันโดษสามารถอยู่ตัวเดียวได้
ไม่ได้อยู่กันเป็นฝูง
ไม่ได้อยู่เป็นฝูงฮะ
อ่า
สามารถอยู่ตัวเดียวได้ไม่จำเป็นต้องเอาไปทำหมันฮะเพราะว่าสงสารมันฮะ
ครับ
คือผมถามหมอที่เขาเป็นมีประสบการณ์มาคือ
อ่าก็เหมือนนักวิชาการ
สัตว์ ใช่สัตว์ที่เขาสันโดษมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำหมันมันแล้วครับเพราะว่าทำหรือไม่ทำค่าเท่ากัน
ไม่มีผล
ไม่มีผลฮะเพราะว่ามันเป็นสัตว์สันโดษอยู่แล้วสักประมาณเดือน2 เดือนพอมันคุ้นชินกับเจ้าของนะมันจะเริ่มงับละ
เริ่มแทะ
มันเล่นฮะอารมณ์มันเล่น
มาเล่นมาเล่น
อารมณ์เล่น
อารมณ์มันเล่น
อืม
สำคัญคืออย่าตีถ้าตีปุ๊บมันจะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วมันจะเข้าหายากเนี่ยโครงสร้างหางกระบอกนะฮะบางนั่น
แล้ว ปีหนึ่งนี้ออกได้กี่คอกครับ
ทุกๆ4 เดือนฮะ
ทุก4 เดือน
ครับ
เขาจะเป็นสัตว์ทุก4 เดือน
ใช่ฮะ
อ๋อ
ประมาณนั้นมันเป็นสัตว์ทุก4 เดือน
เป็นสัตว์ทุก4 เดือนและท้องกี่เดือนครับ
2 เดือนฮะก็จริงๆอ่ะการติดสัตว์เนี่ยผมพูดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางคนต้องเอาคำพูดผมไปฟิกอีก
อ่า
การจะเป็นสัตว์เนี่ยอยู่ที่ความสมบูรณ์ฮะแต่หลักๆเฉลี่ยอยู่ที่4
ครับ
เดือนเพราะว่าพวกนี้ออกทั้งปีไม่ใช่สัตว์เป็นฤดูฮะ
อืม ใช่เขาเหมือนสัตว์ทั่วๆไปแหละของผมอะวงการเมื่อก่อนผมก็เลี้ยงนกนะบางครั้งก็อ่ะ4
ออกทั้งปี ใช่
เดือน5 เดือนครั้งบางครั้งหายไปปีหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
คือมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับมัน
อยู่ที่ความสมบูรณ์อยู่ที่สภาพอากาศอยู่ที่สภาพแวดล้อม
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะเพาะเนี่ย ตัวที่มาจากตัวเล็กที่อยู่คุ้นชินกับคนเนี่ยจะให้ลูกง่ายกว่าที่เราจับมาจากป่า
อืม
ผมเคยเลี้ยงมา3-4 ปีบางทีแทบจะไม่ได้ลูกเลยพี่ก็มีแต่พอ
ครับ
รุ่นมาเป็นลูกป้อนเงี้ย ดก
ดกเลย
ดกมากใช่ฮะดกมาก
แล้วเวลาถ้าอย่างตัวที่เราเลี้ยงเชื่องๆตัวเมียเนี่ยเวลาออกลูกเขาดุไหม
ไม่ดุครับ
ไม่ดุ
สามารถล้วงเข้าไปเล่นอย่างนี้ได้เลยถูกต้องฮะ
จับลูกได้เลย โอ้
ถูกต้อง
ก็เหมือนแมวแล้วเนาะ
เพราะว่าใช่เหมือนแมวเนี่ยฮะพวกนี้มันเสียอยู่อย่างเดียวที่ว่ามันเก็บเล็บไม่ได้นะฮะแขนมันจะเป็นรอยมีรอยร่องรอยอารยธรรมหน่อย
อ่า อย่างนี้เราใส่ถุงเท้าได้ไหมฮะ
ใส่มันจะกัดออกนี่เพราะว่า
<laughs> เอาบรรยากาศมันรำคาญเนาะ
ใช่มันจะกัดแล้วบางทีมันคิดว่ามัน เป็นอาหารหรืออะไรสักอย่างมันจะกินล่าสุดผมเคยเจอ
อ๋อ
สมาชิกเพจกินเชือกเข้าไปแล้วตาย
กินเชือก
กินเชือกฮะ
ของผมเคยมีกินผ้างับงับผ้างับงับต้องดึงออกอะไอตัวเล็กอะ
อ่า นั่นนะ กินเชือกแล้วไปอุดตันในลำไส้แล้วถ่ายไม่ออก
อ๋อ
เอาไปให้หมอเอ็กซเรย์หมอก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเอากลับมาตายที่บ้านใช่
สายไปซะแล้ว และถ้าโตเราก็จับเล็บตัดเหมือนแมวได้นะไปปลายเล็บเงี้ยถ้าจับอยู่นะ
ใช่ฮะ ใช่ถ้าจับอยู่ตัดปลายเล็บได้ฮะแต่ว่าถ้าจับไม่อยู่ก็แบบที่ตะกี้แล้วฮะฝนเล็บ
อ๋อคือมันเป็นวิธีนะมันไม่ได้เกี่ยวกับการทรมานจะมาดึงอะไรน้องนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
โคนหางเป็นสิ่งที่แข็งที่สุด
ถ้าจับอย่างนี้เจ็บฮะแต่ถ้าจับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก้นอย่างนี้ไม่เป็นไรฮะเนี่ยหิ้ว
จับ
ครับ
หิ้วอย่างนี้ได้ฮะ
โคนหางเป็นสิ่งที่แข็งแรงที่สุดพอ
เนี่ย
อ๋อ
แบบเขา
หิ้วอย่างนี้
เห็นไหมพออยู่นิ่งเลยพออยู่จับโคนหาง
หิ้วอย่างนี้ไม่เป็นไร
เหมือนมีขอในหางในบลึมเลยนะเวลานั้นเขาก็ใช้เกี่ยวต้นไม้อะไรอย่างนี้
ใช่ฮะ เพราะว่าธรรมชาติไอ้นี่ก็ใช้เกี่ยวเหมือนกันฮะมันจะเกี่ยวกันอยู่แล้วเป็นตัวที่
ขาที่ห้าของ
อ๋อ
แข็งแรง
เขาค่ะ
ขาที่ห้าใช้เกี่ยวได้
เนี่ยติด
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติแบบว่าเขาคนละกลิ่นเขาทะเลาะกันไหม
ถ้าคนละวัยอย่างนี้กัดครับพี่
เพราะว่าตัวใหญ่ก็จะข่มตัวเล็ก
ใช่ตัวใหญ่ของตัวเล็กเป็นธรรมชาติฮะ
อ๋อ
ปั่นมาเร็วแมวนะ
นี่
เนี่ย
ยิ้มเลยปั่นยิ้มเลยฮะ
แมว
ได้กินได้กินตัวเอง
อ๋อได้กินตัวเอง อันนี้เป็นอีเห็นด่าง
เป็นเห็นด่างฮะ แต่ว่า
อ๋อ
ไม่เคยกัดใคร
ไม่เคยกัดใครใช่ไหม
อาจจะแผลแรกก็ได้
อุ้ยหางดอกด้วย
ฮะ ไอตัวเนี้ย
โอ้โหโคตรเท่
เป็นสีที่แบบว่าผมได้คำแนะนำมาจากอินโดนีเซียเวลาเราทำม็อบประกวดนะ
ครับ
ด่างต้อง6 จุดฮะหน้าหนึ่งเท้าสี่หนึ่งหาง
อ๋อหน้าแดนหางดอก <laughs> อันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือ ใช่ฮะ เท้า อันนี้8 เดือนฮะ
8 เดือน มันด่างเพราะสายพันธุ์หรือด่างเพราะว่าเกิดการ mutation ที่มันกลาย
mutation ฮะเป็น mutation ที่กลายพันธุ์
อืม
ไอ้นี่กำลังทำที่ว่าตามันก็คนละสีฮะไอ้นี่สีฟ้าหนึ่งข้างก็คือข้างขวาข้างนี้
เฮ้ย
ของคุณสีแดง
ถ้าไอ้ป่วน
โอ้โห
มันฟ้าสองข้างกำลังพัฒนาอยู่ฮะตอนนี้
ครับ อุ๊ยสวยมาก
แดงทับทิมกับตาฟ้า
อุ้มได้นะ อุ้มได้เลยฮะ
ๆอุ้มได้อ้าวเก่ง
โอ้โหไม่ได้ดู
ลองดูว่าตัวใหญ่ๆมันเป็นยังไงฮะ
อ๋อ
ใครก็อุ้มได้ฮะตรงนี้
โอ้โหอันนี้ผู้หรือเมียครับผู้
อย่างนั้น
ตัวผู้ฮะ
ตัวผู้เออผู้เมียเนี่ยมีดุไม่ดุไหมครับหรือเหมือนกัน
เหมือนกันครับพี่
นิสัยเหมือนกัน
นิสัยเหมือนกันมันอยู่ที่เราเลี้ยงแล้วก็นิสัยมันแต่ละตัว
อ๋อเฮ้ยแต่นิ่งนะเนี่ย
นิสัยมันแต่ละตัว
กลิ่นหอมอะหอมเหมือนใบเตยเลย
เนี่ยพอ
ของมันมีขอ
มันถึงวัยรุ่นนะติดสัตว์อ่ะมันจะเริ่มมีกลิ่นของมันก็นั่น
ครับ กินเฉพาะ
ใช่กลิ่นเฉพาะตัวผู้จะหอมกว่าตัวเมีย
อืม หอมหอม
อ๋อ
แล้วเขาเรียกว่าหมูสังหอม
หมูสังหอม
อืมค่ะ
หมูสังหอมนะทางใต้เขาเรียกหมูสังหอม
อ๋อ เหมือนมีขอกินนี้เลย
เป็น มีขอจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งฮะแต่จะกลิ่นหอมเหมือนกัน
เอาละครับ หมูสังหอม อันนี้เป็นลูกของไทยหรือว่าเมืองนอกครับนำเข้า
ลูกบิดฮะที่ฟาร์มฮะ
ลูกบิดที่ฟาร์ม
ครับ
แล้วพ่อแม่เขาสีอะไรฮะอย่างเงี้ย
พ่อแม่เขาสีธรรมดาตัวหนึ่งฮะแม่สีธรรมดาพ่
แม่ normal
อเป็นแพลทินัมฮะ
พ่อเป็นแพลตินัม
ใช่
แพลตินัมขาวหมดเลยทั้งตัว
ขาวเทาฮะสีขาวเทาที่ฮะ
ขาวเทาลูกออกมาเป็นด่าง
ใช่ฮะ
โอ้แล้วได้ตาฟ้ามาข้างโคตรเท่ อย่างนี้น่าจะหลายหมื่น
ครับ
หรือเป็นแสน
หลักหมื่นนะหลักหมื่น
หลักหมื่นใช่ไหมครับ
แต่ถ้ามีคนเลี้ยงเยอะราคามันจะเป็นตามกลไกตลาดนะฮะ
พวกนี้มันก็สามารถเป็นหมัดได้ใช่ไหมครับ เม็ดเห็บหมัดอะไรอย่าง
เห็บหมัดผมไม่เคยเจอฮะที่เลี้ยงใช่ผมยังไม่เคยเจอฮะ
ยังไม่เคยเจอนะ
ไม่ว่าจะจากที่เราบีดในฟาร์มหรือว่าจากป่าก็ไม่เคยเจอฮะ
ยังไม่เคยเจอเขาน่าจะ
แต่บางบ้านอาจจะมีแต่ผมยังไม่เคยเห็น
ต้องฉีดวัคซีนไหมครับ
ผมฉีดอยู่สองอย่างฮะก็คือพิษสุนัขบ้าแล้วก็วัคซีนรวมของหมาแมวฮะที่เป็นกันลำไส้อักเสบ
ครับ
กันเชื้ออะไรเนี่ยอะไรวะ
พวกโรคแมวต่างๆอะเนาะ
โรคแมวอ่ะโรคหมาแมวฮะ
เพราะเขาก็ตระกูลแมวปะตระกูลแมว
มันไม่ใช่ตระกูลแมวที่แต่ว่าเท่าที่ถามสัตวแพทย์มาคือเขา เรียกอะไรอ่ะ DNA มันใกล้เคียงกันฮะ
ใกล้เคียงกันก็อาจจะติดโรคได้
ใช่ติดโรคได้ติดโรคมันเป็น mammal สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันฮะ ใช่
คือเหม็นไม่เหม็นบางครั้งอยู่ที่อาหารเขากินด้วยนะ
ใช่ฮะ
ของผมตอนแรกๆบางครั้งพอเวลาช่วงอาหารแมวอะไรโอ้โหอาหารแมวเหม็น
ก็ถ้าให้ เหม็นใช่เหม็น
แต่พอกินกล้วยกินอะไรไม่ค่อยเหม็น
เหม็นใช่ฮะ
บางยี่ห้อ
บางยี่ห้อด้วยอาหารแมวบางยี่ห้อ
น่าจะเป็นมายี่ห้อ อ๋อแต่เมื่อกี้เปิดมามีแยกเขี้ยวอาจจะแบบเอ๊ะให้แน่ใจก่อน
ให้แน่ใจก่อน
ของที่ฟาร์มนี่คือสามารถที่จะจัดส่งได้ทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
น่าจะมีลูกทั้งปีเนาะมีเยอะใช่ไหม
มีลูกทั้งปีพี่มีทั้งปีฮะ
มีลูกทั้งปีหลายๆคนพอเวลาเห็นประมาณนี้ทุกคนเลยที่แบบมาเฮ้ยเลี้ยงได้เหรอเลี้ยงได้เหรอมาที่บ้านนะเห็นบอกเห็นเขาไม่ผิดนะครับ
ใช่ฮะคือ
หลายๆคนคือเข้าใจคือว่าเป็นสัตว์ป่าไง
อีเห็นมันมีหลายชนิดนะคนเข้าใจว่าอีเห็นมันมีชนิดเดียวเขาก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
ครับ
อย่าว่าเลยฮะเจ้าหน้าที่บางทีก็ยังมาถามเลยเราไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าบางทีถ้าเขา
เวลาเราขนย้ายนะ
ให้การอบรมหรือว่า ให้ความรู้ที่มันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีฮะ
ครับ อันนี้เห็นข้างลาย
ใช่เห็นข้างในแล้วขนแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันครับ
ครับ
ไอ้นี่มันจะเส้นเส้นเล็กมันจะออกนุ่มๆแต่อีเห็นข้างลายบางตัวมันจะหยาบหยาบ
ครับอีเห็นเครือก็จะ
อีกแบบหนึ่งฮะ
อีกแบบหนึ่งอันไหนใหญ่กว่า
เครือใหญ่สุดครับพี่
เครือใหญ่สุดเครือผิดไหม
ใช่ ไม่ผิดครับเครือ
เครือก็ไม่ผิด
อีเห็นเครือเนี่ยในไทยเราตอนเนี้ยเรานิยมเลี้ยงกันอยู่สามแบบก็เป็นอีเห็นเครือที่เขาเรียกว่าเครือเหนือ แล้วก็อีเห็นหน้านวลเป็นของไทยแล้วก็อีเห็นเครือของอินโดนีเซียฮะตัวดำๆอ้วน
ครับ อืมแต่อีเห็นเครือจะแพงกว่าใช่ไหมครับ
ก็มันแล้วแต่ฮะพี่แล้วแต่ความชอบคือราคาเนี่ย เรามากำหนดเองว่าเอ้ยมันต้องเท่านี้เท่านี้ผมว่ามันไม่ใช่มันอยู่ที่ความพอใจใช่ฮะเพราะว่าพวก
ความพอใจ ที่บ้านได้เพาะเครือไหมครับอีเห็นเครือ
ยังฮะยังไม่ได้เพาะ
ยังใช่ไหมทำไมถึงไม่เพาะเครือ
มันกินเยอะครับผม
อ๋อตัวมันใหญ่กินเยอะ
ใช่มันกินเยอะเพราะว่าถ้าเทียบอัตราส่วนเนี่ยพวกเนี้ย กล้วยวันละสามผลกล้วยน้ำว้าวันละสามผลแต่เครือวันละหวีผมว่าน่าจะยังไม่พอใช่ฮะ
ฮะ วลวี
ใช่วันละหวี ซึ่งกล้วยผมที่ยะลามันแพงฮะแล้วก็การคลอดลูกเนี่ยเราบีดมาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยให้ลูกเยอะทั้งปีแต่เครือเดี๋ยวบางทีได้ ปีละครั้ง 2ปีครั้ง
ปีละครั้ง กินเยอะอีก
ใช่กินเยอะอีก
อ๋อ เรื่องอาหารเขากินอะไรได้มั้งครับนอกจากผลไม้ขนม
ที่ผม ขนมไม่แนะนำครับอาหารของคนกินไม่แนะนำเพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นสัตว์ป่าฮะ
ไม่แนะนำ อ่า
เลี้ยงเลียนธรรมชาติ
ครับ
เช่นถ้าที่บ้านหลักๆคือให้ผลไม้ ให้ผลไม้คือกล้วยแล้วก็ผลไม้ที่แบบว่าเหมือนถ้ามีใกล้ตลาดผลไม้พวกมะม่วงสุกที่เขาคัดทิ้งฮะ
ครับ
เน่าๆนะไอ้นั่นกินได้เพราะว่า
กินได้
ในธรรมชาติมันกินลูกที่ต
อ๋อไอ้พวกที่มันมีสีดำๆหน่อยๆก็กินได้อยู่
กพื้น ที่มันมะละกอที่แบบเน่าๆขึ้นราเขาก็กิน
แมลงเจาะ อ๋อ
ประมาณนั้นนั่นคือธรรมชาติแล้วก็เขาไม่ได้กินผลไม้อย่างเดียวในป่าเขากินสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กด้วย
กิ้งก่า
กิ้งก่างูลูกเจี๊ยบลูกไก่ไข่แมลง
อ๋อ
ด้วง
ครับ
อะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งในที่เลี้ยงเนี่ยบางทีผมเคยให้ไข่นกกระทาดิบบางคนบอกว่าเอ้ยมันกินได้เหรอนู่นนี่นั่นไอเนี่ยคือที่ผมเองที่ผมเคยลองมาก็คือว่าเราไม่มีเวลาต้มฮะเพราะว่าเราเลี้ยงเยอะ
ครับ อ๋อ ธรรมชาติเขากินไข่นกอยู่เลย
กินก็กินไข่นกอยู่แล้วพี่เพราะว่าเขาไข่นกดีอยู่แล้วเพราะในป่าไม่มีใครมานั่งต้มให้เขาทานแล้วฮะ
ใช่เขากินไข่นกดิบอยู่แล้ว ใช่
ประมาณนั้น
แล้วผักเขากินไหมฮะ
ผักผมเคยให้กินคะน้าเคลกินครับ
อ๋อเคลกิน
ไอเนี้ยผมไม่ได้ว่าแนะนำว่าทุกคนต้องทำอย่างนี้แต่ว่าในกรณีที่เหมือนผมอยู่ภาคเหนือเนี่ยบางทีอยู่ในชนบทเหมือนผมอยู่น้ำหนาวเนี่ยโอ้โหร้านอาหารมันหายาก
อืม ครับ ครับ
เรามีเคลตัวเนี้ย
อ่า
เราให้มันกินเพราะว่าเคลเนี่ยมันมีแคลเซียม
ครับ
เยอะเยอะ พอๆกับ พวกเนื้อสัตว์ที่มีกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ผมเคยเอาพวกกวางตุ้งนิดๆหน่อยๆแหย่ให้เอามีแท้ๆกินเหมือนกัน
แต่อย่าให้มันมีสารเคมีก็แล้วกันพี่ว่าพวกนี้แพ้ไวไวไวต่อเคมีมาก
ครับ ได้น้องมาแล้วนะครับพี่เขากลับไปแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องอีเห็นลูกอีเห็นนะสามารถติดต่อได้ครับที่แฟนเพจนะครับผม The Max Farm นะครับฟาร์มเขาอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับแต่ก็สามารถที่จะส่งได้นะครับทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้โหพี่เขาวิ่งมาหาเราเลยนะนั่งคุยกันตั้งนานนะครับนี่ได้แล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะใช้ชื่ออะไรดีนะครับ มันเป็นไงความรู้สึกกับสองตัวที่แล้ว
โอ้โหต่างกันมากเลยอะ
รีบรับนะ
ใช่ไม่มีขู่ไม่มีกัดไม่มี
ใช่เพราะชุดนี้คือเป็นลูกเพาะตั้งแต่เด็กเลยนะครับของเรามันเป็นลูกป่าไง มาตั้งแต่เด็กคือพี่เขาบอกว่าจริงๆปกติถ้าอยู่ตามธรรมชาตินะใน1 เดือนเนี่ยแม่มันทิ้งแล้วนะ
อืม
แล้วมันก็เดินออกไปหากินตัวไหนรอดก็รอดตัวไหนไม่รอดก็ไม่รอดนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่เราเจอเนี่ยมันโดนแม่ทิ้งหรือว่าแม่มันตายบอกก่อนว่าเดี๋ยวพี่นนท์จะเลี้ยงไปเรื่อยๆจนน้องออกลูกออกหลานจะทำคลิปอัปเดตกันเรื่อยๆกาแฟที่เรากินอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นกาแฟ ขี้ชะมดเนี่ยแหละมันคือขี้เห็นนะ มันคือขี้เห็นคือต้องเป็นที่อร่อยๆเลยคือแบบว่าเป็นอีเห็นนี่ด้วยอีเห็นข้างลายคอมเมนต์กันมาเยอะๆให้ชื่ออะไรน่ารักมากน้องเป็นตัวผู้นะครับบอกเลยน้องเป็นผู้ชายนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ประมาณนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ